สารีปุตตะเถระสะมาตุละพรามณวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพราหมณ์ผู้เป็นลุงของพระเถระชื่อว่าสารีบุตรมยานข้าพเจ้าอุจเตจะกล่าว สถานว่าพระศาสดาวิหารันโต เมื่อประทับอยู่เวฬุวเนในพระเวฬุวัน อารัพะทรงปรารภมาตุละพรามนังซึ่งพราหมณ์ผู้เป็นลุงสารีปุตตะเถระสะของพระเถระชื่อว่าสารีบุตรกเถสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนัง ซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่ามาเสมาเสอิติดังนี้เป็นต้นกีระได้ยินว่าเถโรนว่าพระเถระคันตวา ไปแล้วสันติกังสู่สำนักตัสสะพรามณัสสะของพราหมณ์นั้นอาหะกล่าวเลยว่า พราหมณะดูก่อนพราหมณ์ ตะวังว่าท่านกโรสิย่อมกระทำกุศลังซึ่งกุศลกินจิเอวะ อะไรอะไรนั่นเทียวกิงนุโขหรือหนอแลอิติดังนี้พรามโนนว่าพรามหะกล่าวว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ อาหารว่ากับผมกโรมิกระทำอยู่อิติดังนี้ เถโรนว่าพระเถระปุจฉิถามนะว่าตะวังว่าท่านกโรสิย่อมกระทำกิงกุศลังซึ่งกุศลอะไรอิติดังนี้พรามโนนว่าพรามหะกล่าวแล้วว่าอาหารว่ากับผมทำมิย่อมถวายทานังซึ่งทาน สหัสปริจจาเคนะ ด้วยการบริจาคซึ่งพันแห่งทรัพย์ มาเสมาเสในเดือนในเดือนอิติดังนี้ เถโรนว่าพระเถระปุจฉิถามแล้วว่าตะวังว่าท่านเทสิย่อมให้กัสสะแก่ใครอิติดังนี้ พรามโนนว่าพรามมหากล่าวว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอหังอันว่ากับผมเทมิย่อมให้ นิคันฐานางแก่นิครนทั้งหลายอิติดังนี้ เถโรนว่าพระเถระปุจฉิถามแล้วว่าตะวังว่าท่านปัทยันโตปรารถนาอยู่กิงซึ่งอะไร เทสิย่อมให้นิคันฐานางแก่นิครนทั้งหลายอิติดังนี้ พรามโนนว่าพราหมณ์อาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอาหังนั้นว่ากับผมปัทยันโตปรารถนาอยู่พรหมโลกังซึ่งพรหมโลก เทมิย่อมให้นิคันฐานางแก่นิครนทั้งหลายอิติดังนี้ เถโรนว่าพระเถระ ปุจฉิถามแล้วว่าปณะก็อายังมัคโคนว่าหนทางนี้มัคโคเป็นหนทางพรหมโลกัสสะแห่งพรหมโลกโหติย่อมเป็นกิงหรืออิติดังนี้ พรามโนนว่าพรามหากาลว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอามะขอรับเอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้เถโรนว่าพระเถระปุจิถามแล้วว่าโกนว่าใครอาหะกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้อิติดังนี้ พรามโนนว่าพรามหากล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ เอตังวัตถุอันว่าเรื่องนั่น อาจริเยหิอันอาจารย์ทั้งหลายเมของกับผมกติตังกล่าวแล้วอิติดังนี้เถโรนว่าพระเถระ วัตวากล่าวแล้วว่า ตวางอันว่าท่านชานาติย่อมรู้มัคคังซึ่งหนทางพรหมโลกัสสะแห่งพรหมโลกนะเอวะหามิได้นั่นเทียว อาจริยานว่าอาจารย์ทั้งหลายเตของท่าน ชานันติย่อมรู้ มัคคังซึ่งหนทางพรหมโลกัสสะแห่งพรหมโลกนะปิแม้หาไม่ได้สัทธาเอวะอันว่าพระศาสดานั่นเทียวเอโกพระองค์เดียวชานาติย่อมทรงทราบ พรามณะดูก่อนพราหมณ์ตวังอันว่าท่านเอหิจงมา อาหังอันว่าเรา กถาเปสามิจักทูลยังพระศาสดาให้ตรัสบอกมัคคังซึ่งหนทาง พรหมโลกัสสะแห่งพรหมโลกเตแก่ท่าน อาทายะพาวตังพรามนังซึ่งพราหมณ์นั้น เนตวานำไปแล้วสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดา อาโรเจตวากราบทูลแล้วตังปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วนั้น ว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อายังพรามโนอันว่าพราหมณ์นี้อาหะกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้อิติดังนี้ อาหะกราบทูลแล้วว่าสาธุ ดังข้าพระองค์ทูลขอวโรกาสวตะหนอ ตุมเหอันว่าพระองค์กเถถะขอจงตรัสบอก พรหมโลกะมัคคังซึ่งหนทางแห่งพรหมโลกอัตตะพรามณตะแก่พราหมณ์นั้นอิติดังนี้ สถานว่าพระศาสดาปุจิตวาตรัสถามแล้วว่าพราหมณะดูก่อนพราหมณ์กิระได้ยินว่าเอวังอันว่าอย่างนั้นหรืออิติดังนี้ว่าจะเนครั้นเมื่อคำว่า โคตมะข้าแต่พระโคดมโพผู้เจริญอามะพระเจ้าข้าเอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้พราหมเนนะอันพราหมณ์วุตเตกราบทูลแล้ว วัตวาตรัสแล้วว่าพราหมณะดูก่อนพราหมณ์ โอโลกนัง อันว่าอันแลดูสาวกัสสะซึ่งสาวก ไมหังของเราปสันนะจิตเตนะด้วยจิตอันเลื่อมใสแล้ว มุหุตตะมัตตัง สิ้นการสักว่าครู่หนึ่งวาหรือ กตชุภิกขามตะทานังวาหรือว่าอันว่าอันถวายซึ่งอาหารมีภิกษามีทัพพีหนึ่งเป็นประมาณ มหาพลตรังเป็นของมีผลมากกว่า ตะยาเอวังททะมาเนนะวัสสตังทินะทานโตปี แม้กว่าทานอันท่านผู้เมื่อถวายอย่างนี้ถวายแล้วสิ้นร้อยแห่งปี โหติย่อมเป็นอิติดังนี้อนุสันทิงคเตตวาธัมมังเทเสนโตเมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรม อาหาตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งพระคาถานี้อิติว่า โยปุคโลนว่าบุคคลใดยะเชทะพึงบูชา สหัสเสนะด้วยพันแห่งทรัพย์ มาเสมาเสในเดือนในเดือน สมัง ตลอดปีสตัง101สมังตัวนี้แปลว่าปีนะครับ จะส่วนว่าตัดบทเป็นเอกังบวกจะ โยบุคโลอันว่าบุคคลใดขึ้นมานะครับ ปูชเยพึงบูชา อริยปุคลังซึ่งพระอริยบุคคล ภาวิตัตตานังผู้มีตนอันให้เจริญแล้ว เอกังท่านหนึ่ง มุหุตตะมะปิ แม้สิ้นการครู่หนึ่ง เจหากว่า หุตังอันว่าการบูชา วัสสตังตลอดร้อยแห่งปี อย่างใด นี่แปลเป็นประโยคกลิงคาถานะครับ สาปูชนาเอวะอันว่าการบูชานั้นนั่นเทียว ตัสสะปุคลัสสะแห่งบุคคลนั้นไสโยเป็นคุณชาติประเสริฐกว่า ตะโตตัสสะอิตรัสสะปุคลัสสะวัสสะสตังหุตโต กว่าการบูชาตลอดร้อยแห่งปีแห่งบุคคลนอกนี้นั้นโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ขึ้นมารับกับประโยคยะตัวนี้นะครับ อัตโถอ่านว่าอาจว่า หลังสหัสสะปริจจาเคนะนะครับ สหัสสะปริจจาเคนะด้วยการบริจาคซึ่งพันแห่งทรัพย์อิติดังนี้ ตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะบทว่าสหัสเสนะอิติดังนี้ อัตโถ อ่านว่าอาจว่า โยบุคโลอ่านว่าบุคคลใดปริจจชันโต บริจาคอยู่ สหัสสังซึ่งพันแห่งทรัพย์ มาเส มาเส ในเดือนในเดือน วัสสสตัง ตลอดร้อยแห่งปี ทะไทยะ ชื่อว่าพึงให้ ทานังซึ่งทาน โลกิยะมหาชนะสะ แก่โลกิยะมหาชน อิติดังนี้คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าโยยเชทะสตังสมังอิติดังนี้ ทะไทยะที่ต้องแปลว่าชื่อว่าเพราะมีอันตะปัจจัยคือปริจชันโตนะครับอยู่ข้างหน้า อัตโถอันว่าอาจว่า จะส่วนว่า โยปุคโลอันว่าบุคคลใด ปูชัยยะ พึงบูชา อริยปุคลัง ซึ่งพระอริยบุคคล วัตถิตะอัตตานัง ผู้มีตนอันให้เจริญแล้ว คุณวเสนะ ด้วยสามารถแห่งคุณ เอกังท่านหนึ่ง โสตาปนังผู้เป็นพระโสดาบัน เหตุทิมะโกติยา โดยที่สุดอันมีในเบื้องต่ำ ขีณาสวัง ซึ่งพระขีณาสพ อุปริมะโกติยา โดยที่สุดอันมีในเบื้องสูง สัมปัตตัง ผู้ถึงพร้อมแล้วคารทวาเร ที่ประตูแห่งเรือนกตัจฉุภิกขา ทานวเสนวาด้วยสามารถแห่งการถวายซึ่งภิกษามีทัพพีหนึ่งเป็นประมาณหรือ ยาปนะมัตตาหาระทานวเสนวา หรือว่า ด้วยสามารถแห่งการถวายซึ่งอาหารสักว่าเป็นเครื่องยังอัตภาพให้เป็นไป ถูละสาตกะทานะมัตเตนวาหรือว่าด้วยเหตุสักว่าถวายซึ่งผ้าสาดกเนื้อหยาบ ยังหูตังอันว่าการบูชาใด อิตเรนะ ปุคเลนะอันบุคคลนอกนี้ หุตังบูชาแล้ว วัสสตัง ตลอดร้อยแห่งปี ปูชนาอันว่าการบูชา สาเอวะนั้นนั่นเทียว ไสโยเป็นคุณชาติประเสริฐกว่าไสโยคือว่า เศรษฐา อุตมาเป็นคุณชาติประเสริฐที่สุด เศรษฐาคือว่าอุตมาเป็นคุณชาติสูงสุด ตะโตตัสสะอิตรัสสะปุคลัสสะวัสสะสตังหุตโตกว่าการบูชา ตลอดร้อยแห่งปีแห่งบุคคลนอกนี้นั้นนั้นโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่า เอกันจะภาวิตัตตานังอิติดังนี้ เทศนาวสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งเทศนาโสพรามโนอันว่าพราหมณ์นั้น ปัตโตบรรลุแล้วโสตาปฏิพลังซึ่งโสดาปฏิผล ชนานว่าชนทั้งหลายพหูมากอันเยปิแม้เหล่าอื่นปาปุนิงสุบรรลุแล้วอริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลาย โสตาปฏิผลาทีนี้มีโสดาปฏิผลเป็นต้นอิติดังนี้แล ตอนจบเรื่องให้แปลว่าดังนี้แลนะครับ สารีปุตตะเถระสะมาตุละพรามณวัตถุ อ่านว่าเรื่องแห่งพราหมณ์ผู้เป็นลุงของพระเถระชื่อว่าสารีบุตรนิธิตังจบแล้ว สารีปุตตะเถระสะภาคินยะพรามณวัตถุ อ่านว่าเรื่องแห่งพราหมณ์ผู้เป็นหลานของพระเถระชื่อว่าสารีบุตรมะยาอันข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว สถานว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เวฬุวเนในพระเวฬุวัน อารัพะทรงปารภภาคินยังซึ่งหลานสารีปุตตเถระสะของพระเถระชื่อว่าสารีบุตรกเถสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่าโยจะวัสตตังชันตุอิติดังนี้เป็นต้น หิดังจะกล่าวโดยย่อเถโรนว่าพระเถระอุปสังกมิตวาเข้าไปหาแล้ว ตังปิพรามนังซึ่งพราหมณ์แม้นั้น อาหะกล่าวแล้วอิติว่า พรามณะดูก่อนพราหมณ์ตะวังกันว่าท่านกโรสิย่อมกระทำกุศลัง ซึ่งกุศล กิงหรืออิติดังนี้พราหมโนว่าพราหมณ์อาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ อามะขอรับ เอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้ เถโรนว่าพระเถระปุจิถามแล้วว่าตวังว่าท่านกโรสิย่อมกระทำ กิงซึ่งอะไรอิติดังนี้ พรามโนนว่าพราหมณ์อาหะกล่าวแล้วว่าอาหังอันว่ากระผมวัทิตวาฆ่าแล้ว ปะสุงซึ่งสัตว์ของเลี้ยงเอกังตัวหนึ่ง ปริจรามิย่อมบำเรออักคิงซึ่งไฟมาเสมาเสในเดือนในเดือนอิติดังนี้ เถโรนว่าพระเถระปุจิถามแล้วว่า ตวังอันว่าท่านกโรสิย่อมกระทำ เอวังอย่างนี้ กิมัตถังเพื่อประโยชน์อะไรอิติดังนี้ พราหมโนนว่าพราหมณ์อาหะกล่าวแล้วว่ากิระได้ยินว่าตัดบทเป็นกิระบวกกับเอโสนะครับ เอโสมัคโคอันว่าหนทางนั่นพรหมโลกะมัคโคเป็นหนทางแห่งพรหมโลกโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ เถโรนว่าพระเถระปุจิถามแล้วว่า เกเนวังตัดบทเป็นเกนะบวกกับเอวังเอวังวจนังอันว่าคำอย่างนี้เกนะอันใครกะทิตังบอกแล้วอิติดังนี้ พราหมโนนว่าพราหมณ์อาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญเอวังวัจนังอันว่าคำอย่างนี้อาจารเยหิอันอาจารย์ทั้งหลายเมของกระผมกะติตังบอกแล้วอิติดังนี้ เถโรนว่าพระเถระวัตวากล่าวแล้วว่าขึ้นหลังคมิตสามะนี่นะครับ ตวางันว่าท่านนะพระมโลกะมัคคังชานาสิเอวะ ย่อมไม่รู้ซึ่งหนทางแห่งพรหมโลกนั่นเทียว อาจารยานว่าอาจารย์ทั้งหลายเตของท่าน ชานันติย่อมรู้ณปิแม้หามิได้ ตวางันว่าท่าน เอหิจงมามะยังอันว่าเราทั้งหลายคมิตสามะจักไปสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาอิติดังนี้ เนตวานำไปแล้ว ตังพรามนังซึ่งพราหมณ์นั้นสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาอาโรเจตวากราบทูลแล้วตังปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วนั้น อาหะกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตุมเหอันว่าพระองค์กเถทะขอจงตรัสบอก พรามโลกะมักกังซึ่งหนทางแห่งพรหมโลกอิมัสสะพรามนัสสะแก่พราหมณ์นี้อิติดังนี้ สถานว่าพระศาสดาปุจิตวาตรัสถามแล้วว่ากิระได้ยินว่าเอวังอันว่าอย่างนั้นหรืออิติดังนี้ วจเนครั้นเมื่อคำว่าโพโคตมะข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ เอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้พรามเนนะอันพราหมณ์วุตเต กราบทูลแล้ว วัตวาอยู่หน้าต่อไปนะครับตรัสแล้วว่า พรามณะดูก่อนพราหมณ์ อัคคิปาริจริยา อันว่าการบำเรอซึ่งไฟ ตวะแห่งท่าน ปริจรันตสะผู้บำเรออยู่ อัคคิงซึ่งไฟเอวังอย่างนี้วัสสสตังปิแม้ตลอดร้อยแห่งปี ณปาปุนาติย่อมไม่ถึงปูชังปิ แม้ซึ่งการบูชา สาวกัสสะ ซึ่งสาวกมะมะของเรา ขณะมัตตัง สิ้นการสักว่าขณะหนึ่งอิติดังนี้นี่คือวัตวานะครับ อนุสันทิงคเตตวาธัมมังเทเสนโตเมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรม อาหะตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งพระคาถานี้ว่า จะก็ชันตุอันว่าสัตว์เกิด โยใด ปริจเร พึงบำเรออัคคิงซึ่งไฟวะเนในป่า วัสสตังตลอดร้อยแห่งปี จะส่วนว่า โยบุคโลนว่าบุคคลใดปูชเยพึงบูชา อริยปุคลังซึ่งพระอริยบุคคล ภาวิตัตตานังผู้มีตนอันให้เจริญแล้ว เอกังท่านหนึ่งมุหุตตะมะปิ แม้สิ้นการครู่หนึ่ง ตัดบทเป็นมุหุตตังบวกกับ ปินะครับตัวนี้เจหากว่าหุตังอันว่าการบูชา วัสสตังตลอดร้อยแห่งปียังใด ปูชนานว่าการบูชาสาเอวะนั้นนั่นเทียวตัสสะปุคลัสสะแห่งบุคคลนั้นไสโยเป็นคุณชาติประเสริฐกว่าตะโตตัสสะอิตรัสสะชันตุโน วัสสะสตังหุตะโตกว่าการบูชาตลอดร้อยแห่งปีแห่งสัตว์เกิดนอกนี้นั้นนั้น โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนา เอตังปะทังอันว่าบทนั่นอิติว่าชันตุอิติดังนี้ สัตตาทิวจนังเป็นชื่อของสัตว์โหติย่อมเป็น อัตโถอันว่าอาจว่า ขึ้นหลังปริจริยะนี่นะครับ ปาวิสิตวาปิแม้เข้าไปแล้ว ว่านางสู่ป่า นิปปะปัญจภาวปัฏนายะ ด้วยความปรารถนาซึ่งความเป็นแห่งบุคคลผู้มีธรรมเป็นเครื่องเนิ่นช้าออกแล้ว ปริจริยะพึงบำเรออักคิงซึ่งไฟ ตัทธวเนในป่านั้นอิติดังนี้คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่า อักคิงปริจเยวะเนอิติดังนี้เสสังวัจนังอันว่าคำอันเหลือปุริมะสติสังเอวะเป็นเช่นกับด้วยคำอันมีในก่อนนั้นเทียวโหติย่อมเป็นอิติดังนี้แล เทศนาวสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งเทศนาพรามโนอันว่าพราหมณ์ปาปุนิบรรลุแล้ว โสตาปฏิพลังซึ่งโสดาปฏิผลชนานว่าชนทั้งหลายพหูมากอันเยปิแม้เหล่าอื่นปาปุนิงสุบรรลุแล้ว อริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลายโสตาปฏิผลาทีนี้มีโสดาปฏิผลเป็นต้นอีติดังนี้แลสารีปุตตะเถรัสสะภาคิไนยะพรามณวัตถุ อันว่าเรื่องแห่งพราหมณ์ผู้เป็นหลานของพระเถระชื่อว่าสารีบุตรนิธิตังจบแล้ว